สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม ตอนนี้เบียร์ก็อยู่ที่มุกดาหารนะครับ เมื่อคืนก็ เดินทางมานอนที่มุกดาหารนะครับผม
นอนไกลมาก
เพราะว่าต้องไปซื้อไก่ไก่เบิด
โอ้ขายดีมาก
ไก่หมดขายดีนะครับ เบียร์ก็เลย มาซื้อไก่วันจันทร์นะครับ วันอังคารนะเมย์เนาะ
อืม
วันอังคารแล้วก็ เดินทางกลับบ้าน โอ้ ซ้อมเพลงอีกได้มั้ยนี่
สำเพลงละ
<laughs> ซ้อมเพลงมื้อละ2เพลง3เพลงอะนะ
อืม
ซ้อมเพลงเก่าๆเพลงใหม่ๆแน่นะรวมกัน เพราะว่าเบียร์ต้องแบ่งเวลาได้ทุกมื้อนี่แบ่งเวลาแบบว่า ร้องเพลงไปนำขายไก่นำนะครับผม ช่วงกลางวันนะครับเตรียมของขายนะครับผมแล้วก็ ช่วงแลงๆขายไก่ทอดฮอด 2 ทุ่ม เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับเบียร์ก็ต้องไป ร้องเพลงที่ร้านอาหารนะครับเป็นร้านแบบว่านั่งชิลๆนะครับผม ก็จะร้องในแบบ แนวลูกทุ่งนะลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะครับอินดี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะ ไปโรงเรียนแล้วบ่เดี๋ยวนะ
ไปแล้ว
ไปกินข้าวหรือยังนะ
ไม่รู้เลย
ไม่บ่
น่าจะเตรียมงาน อย่ากดเด้อนี่เด้อแบบนี้
เตรียมงาน ไม่ยัง
คุณมีเงินเข้า100,000 บาทอีกอย่าง
บ่เคยกดจักเทื่อ บ่เคยเชื่อเลยแหละว่ามีเงินงเงินเข้านะ บ่เคยกดเลย เพราะว่าเรา เอาในสิ่งที่เราหาเองดีกว่า มั่นคงที่สุดแล้ว
ไปโรงเรียนแล้วกำลังเก็บของอยู่
นะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับนะ
ยังไม่ได้ทำผม
โอ้ยกินน้ำเลย เสือไปกับคือย่างอย่าง
นี่น้ำ
ไม่กินน้ำส้มติ๋ว ให้ระเบิดเนาะ
จ่าเขาเอามือบาน ไปแจกเจ๊เพราะว่ามันละเมิดอายุนะ เอาไว้กับว่าค่อย
นี่ยังปอเปียะทอดบ่
เออยังไม่ได้ทอดเลยตอนนี้
เฮ็ดปอเปียะบ่ กินน้ำส้มก่อนนะ
ไม่มากินก็เลยไม่ได้ ฉันชุบใจเป่า เอาไส้กรอกไปกินไหมอร่อยมาก
นี่ยังไงติ๋ว ไส้กรอกยัง
เดี๋ยวเขาซื้อมา10 บาทนะ
มัน
ไปตลาดตัดแขกมา
โอ้ไปเลาะไกลครับ
จะไปซื้อน้ำอ้อยเขาไม่มา
ไปได้เลยไปเห็นงานมัน
โอเคบ๊ายบายจ้ะ
ถึงบ่เปิดประตู ไม่ต้องฟ้าวซื้อของฟ้าวเมื่อ
เดินทางปลอดภัย
หนักกับซ้อมเพลง11 โมง นะครับ อึ๊บ พอดีไปแลกกันได้ มันฮอด ยอดมันฮอดหมื่นละ
เออนี่เดี๋ยวของเขาก็มีแต่ไม่รู้ว่า
มันได้บ่ล่ะ อยู่มุกบ่ล่ะ
ป่า
หรือว่าอยู่สกล
บ่ของมุกไปซื้อกับข้าว เกินมาเรื่องมาละบัด
จาก
เอาไปโลดก็ได้อะ 70 กว่าบาทเนี่ยแหละ นี่ไปตื่มกันนี่
โอ้ นิดเดียวหนึ่ง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไป
ได้อยู่เด้อ
ซื้อของก่อนนะครับผม ไป สู้ๆนะ
สู้ๆจ้า เช่นกันนะ
ไปละ
เป็นทางปลอดภัยค่ะ ตังค์พอไหมล่ะ โอนตังค์ให้แล้วนะ
ดีมากเลย
โอนตังค์ให้ใช้ตลอดเลยเนี่ย
โอเคครับทุกคน ฮานาเบียร์ไปทำงานก่อนนะครับ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ